ถ้าเกิดมาเร็วเนี่ยได้หมดละ เอามาเอามาถอยก่อนถอยก่อน
ตายสี่ ตายสี่ไปเลยเออเออเออแล้วหนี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 
เราถอยก่อนเราถอยก่อน ได้เหรอ ไปเคลียร์ตัวพอพกเคลียร์ตัวพก
อืม
หนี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 
สวย
หนีหนีหนีไปหนีไป
เคลียร์เคลียร์บนก็ได้พกไปเคลียร์บนก็ได้
กลางก่อนดีกลางอ่ะ
ไม่กลางมันอยู่สามตัวไง เยอะเธอเข้าไปเราก็มีโอกาส
กองหน้าเบอร์เก้า
Well, I must say, ideal playing conditions for football here at the Wanda
เฮ้ยแล้วประตูเบอร์เก้า
ไอ้แฟดแม่
Metropolitano
กองหน้า
งเจ็บ
Stadium in Madrid.
เบอร์เก้า
ใช่
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary position is Lee Dixon.
ไอ้แฟน ทีมมันไม่ได้เกิด
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
ยังไง ดี
I can't wait for this, Lee.
Yeah, thank you, Derek. Real pleasure to be here. Looking forward to this game.
อ่าตาม มา
Players will be a bit nervous. I was always nervous at the start of games. It's important you get your first pass on to your colleague, maybe get a good tackle in,
ต้อง เรียกกันทุกคนเลย
อย่าจับอย่าจับนะอย่า จับนะ
settle the nerves down. Looking forward to a good game here.
สวยเอล
ให้ได้นะพี่
And there to intervene. Well, it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it?
โอ้ ไม่มีใครตีตีตีเลย
Abel.
ดันยาวโคตรดันยาวไป
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้พกถอยก่อนพก
เปลี่ยนแกนบ้างเปลี่ยนแกนบ้างเราไม่แน่นมาก
ไปล่างล่าง ล่าง
They're eyeing that final pass, you just feel. Bale. Sad.
ขวาได้
อืมห้าตัว
ตรง วาย
A really intense pressure applied.
ได้ สวย
เย็นพกเย็นห้อง
ถอยกลับก่อนถอยกลับก่อน
Pinzi.
อืม กลางเราต้องเอากลางให้อยู่อ่ะ
Panessa.
เขาเจาะ
Filmer.
อืมเขาเจาะเจาะข้างแน่
เออไปดาร์กดิดูดิ
พี่หมี หมี
ดูดาร์กก่อนดูดาร์ก
เออ
โอเค
แหม เฉย
ตามมาตามมาพกตามมา
And a throw in, it's going to be.
<laughs> ไปเลย แบ็กนัม
แอลอย่าอยู่คนเดียว
เดอะเอลไม่น่าปล่อย skill เลย
Dennis.
ถอยถอยถอยแอล
พี่กำลังรอเดอะแฟตอยู่เลยเมื่อกี้ จับ เข้าเข้าด่วนเข้าด่วนอ่ะ
Good use of advantage by the referee.
สวย ปามันแตกก็พก
Garrett. Well, he's lost the ball.
โฟกโฟกมาเนาะ พี่ไล่อยู่พี่ไล่อยู่
มีเป็นแบ็คครับ วิงแบ็ค
ไม่ได้ว่ะพี่หมีแตก
ไม่แตกไม่แตกเว้ยไปช่วยไปช่วยไปช่วย
Eriksson.
ซับซับซับ
อ่าวิงแบ็คเขาเติม
James. Well, options at the back post here.
สูตร สำเร็จ นี่
บอกเอ้ยกูโดน
โอ้เทลยิงฟรี เทลยิงฟรีจัดเลยไม่มีใครล้วงเทลอ่ะโฟกนะโทยอ่ะโฟก
Paletta.
โอ้ยเฮ้ย
Appleton.
ไม่ได้ไม่ได้
แม่งไม่น่าหรอกไม่น่าเลยนะถ้าเกิดเทลยิงฟรีอ่ะเพราะมันฟรีจัดเลยไม่มี
It's a weighted pass.
คนล้วงมัน
Nothing positive comes of it, unfortunately.
น้องต้องเป็นคนล้วงนะน้องโฟก
ตึงครับตึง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 ครับตึง
Over the touchline for a throw-in. He could pick out a teammate.
แต่ที่จริงพี่จุ๋ยน่าล้วงได้หน่อยพี่จุ๋ยล้วงได้เหมือนกัน
Takes the shot.
ถ้าเกิดเราเทลได้สบายเลย
สวยครับ
โฟกไอ้โฟก
Wonderful block.
สวยอ่ะ
เทลเทลถ้าเกิดเอาได้คือสบาย สบายกว่าเดอะแฟตอีกอะ
ยาก
Nice looking pass.
ยังไม่ ออกเลย
Now can they make something happen? Abel.
โอ้ยยิงฟรีเลยครับพี่น้องครับ
Now he must favour the cross.
โฟกเขาได้ป่ะโฟก
จุดโทษ
Not messing around with that clearance. Unable to trouble the defence with that cross.
อ๋อไม่ถึงเลย
Appleton.
อืมนี่ก็ใช้วิงแบ็ก
เยี่ยมเยี่ยมหมดตี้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 
สองสองสอง
Moving forward effectively.
สวย
สวยไปกลางเลยไปกลางพี่บนเองไปกลางเลยไปกลางเลยไปกลางเลยไปกลางยาวกับล่างเลย
เย
เดี๋ยวพี่คุมเดอะแฟตเอง
้
And intercepted it.
พี่แม่มันกลับบ้าน ด้วย ไปเลยไปเลยไปเลย
Oh, he's really opened them up here.
อืมนิดเดียวพี่เกือบถึงครับ
เอ้า
<laughs> ประตูก้มว่ะ
มันหายไปแล้วว่ะ
Garrett.
ยาวไปยาวไปยาวไปเดอะแฟตกำลังไปนะ
มันโดนใบเหลืองตอนไหนเนี่ย
ตอนนี่ไง
James.
เข้าเข้าป้อมเลยเข้าป้อมเลย
ตัดตัดเกม
He's got the right idea with that pass.
เว้ย
สวย
สวยจัด
Clean challenge. Good thing from his point of view. He might be able to profit from the wide position. Abel.
ว้าว
Bale.
ได้ที่สองแล้วลูก
Saab.
ไอ้สาม
ไอ้โฟกก็คิดถึงตลอดเลยมึงไงฮะ
Moving it forward.
แม่
เอาพี่
An effective challenge.
สักอย่างพี่
นี่ไงได้หนึ่งอย่างแล้ว
On the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there? Pinzi.
เหลืองในเหลือง
Garrett. Intercepting it intelligently.
Well, as you can see from the possession, there's little between these two teams. It's been a real
สวยครับ
ชิวๆหล่อๆไป
tight, cagey affair. You just hope it opens up a little, that one of these teams is willing to take a
ฮะ
นาอะไรกัน เดี๋ยวพอ
few risks.
นาอะไรกันเดี๋ยวพอพี่ตอบสีตามมันก็มาพี่
Filmer. Appleton. Dennis. Fruitful looking attack.
โอ้ยตามหลัง
Oh, surely!
สวย
And danger still.
เซฟแบบกระเด็น
อ้าวไม่ดูดวะ
Able to close down the shot.
เพื่อ
Abel.
แดงนะ
Ferdinand. Neville.
แทงเหรอ
Pogba.
สวยครับ
เย้
Slipshod passing.
เอ็งไม่ฟาร์มดีกว่าพี่
บอทกันได้เอาชัวร์ๆอืม
ได้ได้เอ็งเล่นแทงก็ได้
Filmer. Appleton.
เดี๋ยวพี่ฟาร์มให้เดี๋ยวพี่ฟาร์มให้
Ito.
แล้วใครเล่น support อ่ะ
โป๊กกับโป๊ก
อ้าวติดกันเอง อืม ต้องเจาะพยายามเจาะเข้ากลาง
เออ
Pogba.
แล้วเล่น เล่น mage เหมือนเดิม
เอาเอาไอ้ไอ้
เยสเป็ด
It is the half-time whistle.
ไอ้ เหี้ย
ขอมาเอล
โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ย
เหม็นเหม็น
อะไร
มึงไปเคลียร์กับ อี เอ ดิ
อืม
บอก อี เอ ทำไมทีมผมนี่กรรมการแม่งโคตรจะเป็นธรรมเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ็งโรมดิ
ตรงฉินไปแล้วไอ้เหี้ย
หมดเวลาที่แม่งหมดเลย
เออโรมเลยโรมเลย
เอ๊ะ
เอามาเอามากดมาเลยกดมาเลยเร็วๆห้าวิห้าวิเอา
เวลาผม เวลาผมบุกเมื่อไหร่กรรมการเป่าปิดเมื่อนั้นเลย
อืม โอ้มาเต็มทีมเลยวะ
พี่เจอกิลเลอร์อีกแล้วตัวน่าเกลียด
เออเล่นออฟเออออฟเอ็กซ์ฟาร์มอ่ะ
พี่จุ๋ยขอมาพี่จุ๋ย
ไม่เจ็บเหรอ
ตรงนั้นไม่เจ็บเนื้อมันตาย เนื้อศอกอ่ะ
อ้าวรับสองคนพี่จุ๋ยใจเย็นพี่
เจ็บ
เจ็บอ่ะ
กูเจ็บกูเจ็บ
พี่จุ๋ยต้องออฟแล้วพี่จุ๋ย
ใครเล่นนาคอสปะเออเหรอ
ใช่ลูก
อ่า
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second
พี่หมีพี่หมี
เอ้ย
half begins.
ยัง
ขาดออฟ
ฮะ
ยังไม่มา
พี่ขาดออฟเลย
มาเขาไปกันแล้วพี่พี่มันก็มา
James.
เอาไอ้เหี้ย ช่วงพักครึ่งเวลามึงต้องเรียกก่อนก่อนจะ จ่ายบอลน่ะ
Chance to play it in.
เรียกแล้ว
He cuts it back.
พักครึ่งเวลาก็รู้อยู่มัน
Good defending to prevent the chance.
ช่วงครึ่งเวลา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือจะเล่นแก๊สแรก
Well, let's see what they have in store for them on the break.
กำลังอัดอยู่
They need to get bodies back.
มึงจะอะไรเนี่ย
Sad.
อือหืออือหืออือหือ
In position here to
จะเอาคืนอีกห่า
อือหือ อือหือ
protect the ball. Couldn't hang on to it.
สวยพี่ตัน
ลิดบอลด้วยลิด
ลาก่อนขึ้นไฟไม่รู้ว่าฆ่ามาหรอกฆ่านี่ไม่ตายหรอกปลาไหล
นะ
เออ
Nice switch of play.
ไม่ตัวนี้ก็ตัวฟาร์มน้อยชิบหายเลย
อะไร วะ
Cross could be useful.
ยังค่ะ
โอ
ยังค่ะ
An opportunity to forge
้
มาให้ ชื่นใจแล้ว
ahead from this corner
อืม
หายไป
situation.
อ๋อเบบีเหรอ
ชนะ
เบบีมันน้องเหรอ อุงอุงก่อน อุงอุงก่อนอุงอุงก่อน
Now the delivery.
อุงอุง โอ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
Particularly good corner there.
อ่าเบบี น่ารักน่ารัก so cute น่ารักไหมน่ารักไหม
Maya.
น่ารักพูดดิ น่ารัก
หัวนมบอก
หน้าตาเหมือนเด็กผู้ชาย
อืมเด็กผู้ชาย
อืม
Not a great pass.
เอาพ่อมาเยอะเกินไง
แล้วอ้วนด้วยนะเรียงกัน โอ้ทีมแม่งแข็ง หนาว
Filmer.
หน้าตาเหมือนตั้มเล็กๆเลย
โอ้ย
ไม่ต้องดูตรงนู้นไปไปตรงพัดลมไปเลยดูตรงพัดลมไปเลยเออ
มายังเอ้ย เออ
เกะกะว่ามึงอะ
มึงนั่นแหละ
ดอก
คุย
พาเราอยู่คนนึงคุย
โอ้สวยอีกกู
Garrett. Eriksson.
สวยพี่
Well, they couldn't keep possession. There's a slide rule pass.
แสง เอ้าออกมาทำไม
Trying to
<laughs> สวยพี่
well. How many players would have the confidence to try that?
<laughs> มึงดูไว้ Daruma อย่าเออกับกู
Simply magnificent.
Well, we can see here it's a
ดูเด็ก
สวยสวย ครับ
good finish, but really it's all about the concerted pressure
เจส ซี่ดูเด็กประตูเขา
อืม
beforehand. Really disciplined, working as a team to force a mistake and
แบงค์
ไอคอนลิเวอร์พูล
regain possession high up the pitch. Then they take full advantage.
Appleton.
ปีกนะเพื่อน
Well, they want that equaliser, but the passing remains smooth.
โอ้ทีมเรานี่เล่นดีหนึ่งสบายๆเลยนะ นี่
สวยสวย
Realising that it might be opening up on the opposite flank. Pinsey.
ตามครับ
It's been aimed towards the front post.
นี่เจ้ามีออกมาดัก
Insufficient guile on the crossing front, you've got to say.
คิง
เตียนเจอนี่อยู่กลางน้อง
มาแล้วมาแล้ว
อืมกาแฟ
สวยครับ
ปลาไหลจะหมดแล้ว
Maya.
พี่สัน
สนุกสนุกสนุก
Abel.
แอลรีบกลับกลางดิถ้านี่ แล้วอ่ะเออเคลียร์เลนตัวเอง
And the cross is very much on.
ตั้ม
Was pretty straightforward for the goalkeeper.
ไม่แย่หรือพี่ง่าย ครับ
เอ้า
And this situation could be dangerous.
อืมนี่เลย
เตียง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 
เอา
อ้าวไม่ดูด
เอา
Want it back.
ได้อยู่
เฮ้ยมึงกด
เอา
จบแล้ว
แตก
จะเฉยเลยโอ้โห จะไปทางนู้นอยู่
ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมตี ป้อม
Well, that is how to run at defenders.
ทั้งหมดสนาม
And with that, the attack fizzles out. Well, that's gone out, and it is going to be a goal kick.
เฮ้ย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 อะไรมา
Abel.
เย็ดไปดิ
สวย
Neville. Fifteen minutes remaining.
อืม
ออก
อื้อหือ
เดี๋ยว
ออกตัดออก
แม่งดักว่ะ
อืม
มานาหมดมานาหมด
Pinsy.
ได้ได้
Dennis. Appleton. Well, not hard to read that pass.
หลบมุมไม่ตีกันอยู่นี่
Abel. Not a good pass.
ไว้เอาบนไว้ป่ะ
Appleton.
สบายเนาะ ตรงมังกรเลย
Are getting it forward, but they need an equaliser.
เฮ้ยไม่ถือไปเลยนะ
ป้อมตี
Through ball attempted, but completely overhit.
เฮ้ย
แตกระวัง แตกแตก
So it's going to
ตรงมังกรตรง
ออยแตก
be a goal
มังกรตรง
ออยแตก
kick here.
มังกรตรง
เออสวย วายสัตว์ต่อเหี้ยอะไร
Neville. Vital interception. The danger was very real.
เหลืองไอ้ ทุ่มทิ้งไปเลย หลังสุดครับ ไม่ได้แล้วว่ะ
อะไรลูก เจ็บเหรอ เจ็บเหรอ เจ็บ โอเคมามีเป่า ฮู้ฮู้ yeah
Abel.
เจ็บ โอเคโอเ
สวย
ไปก่อน
ค
Dangerous looking attack.
ปั๊บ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 
พี่
แต่ก่อนมี
In search of space.
ปั๊บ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 ยิงเออ
เย็ดเค
Goodness, that save, fully stretched he was.
สวยครับพี่จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บ ปุ๊บ
One for his own highlight reel.
โอ้โหไหนก็มาได้นะ
ไว้ป่ะ
ผมรอเสาสอง
Corner kick played in.
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ที่
And the advantage accrues to the attacking side.
ประตูเลยอ้า
Abel.
อุ้ยอันตรายมากไงไก่กอง
What a shocking pass, really.
ตัดเกม โอ้ไม่ถึงด้วย
They've got to be really mindful of the time situation, attacking
เฮ้ยใจเย็นน้อง
สวยว่ะ
อ่าลองดิ
though they might be. And the ball's gone.
โอเคโอ เค
Counter-attacking very much an option.
สั้นๆพี่
กลางกลางกลับไปกลางหน่อยครับ
กลาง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 กรรมการก่อน
พี่เราไปพี่
โอ้ยจ่ายยัดอย่างนั้น
ไม่ บอกกลาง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 
อืมแต่ผมเมื่อกี้สั้นๆโล่งมีเวลาเก็บบอลพี่
We have entered the final minute of normal time.
ป้อมตียากไงสัตว์
สไลด์เนี่ยแตก
ไม่ได้ยินอ้ำพูดเหรอกลางกลางอ่ะ
If you're wondering about stoppage time, one minute to be added on.
ยิงไหม อ่ะ
And he takes it away. Well, foul play, says the referee.
ได้ฟาวได้ฟาว
Abel.
เอ้ยอยู่กลางเลยแอล
อุ้ย
Chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
หัวร้อนสินะเดรุ มะ
ยาวไปเลย วางไปหน้าประตูไม่ต้องไม่ต้องสั้นแล้ว
มาเลยพี่
ยาวเว็บยาวหน้าตูเลยหน้าตูเลยหมดเวลาแล้ว
อันนี้ผมเตะเหรอ
เป็นไรจับขา
เอา
เอ้า
เยี่ยม
หน้าประตูเรา
And that is that. The referee blows
มันอยู่ ฝั่งเอส
ไม่รู้มันไม่เห็นจุดเหี้ย
his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
อะไรเลย กลายมันเตะกวนมันซะงั้น
นี่
Well, it was tight, wasn't it?
ไอ้เหี้ย
ตบตะลุมาไปดิ
กูเปล่านะ
Just not enough in the end, I suppose.
ครับ พี่หมีทำไมพี่มารยาทอย่างเงี้ยพี่โอ้
ไม่ใช่เหี้ยกูไม่มีไม่รู้กูไม่ กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
มันไม่เห็นมันไม่เห็น cursor ไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยว่าใครเตะ
Keep possession. There's a slide rule pass.
กูซัดเต็มหลอดเลยไอ้เหี้ยไปทางไหนวะบอลไม่รู้น่าจะอยู่หน้ากรอบเขตโทษเลยเอ้าไอ้เหี้ยออก
How many players would have the confidence
แต่มันเตะกวนมันซะงั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Simply magnificent.
เฮ้ยแตกโอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่ง ไม่คิดว่ามันจะแตกนะไอ้เหี้ยโดนสองทีแตกเลย
อืม
ตัวก็บางจัดเลยนี่ฮะ